สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วแกข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในคอนเทนต์ของ Full Guide Durin นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวอื่นนะครับที่ถูก buff มาที่ไม่นับตัวของ Durin เพราะ Durin เป็นตัวใหม่ใช่ไหมเพราะตัวละครที่ buff มาเช่นอันเบโดโมนาอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมทำคลิปไล่ตามมาให้หมดนะครับซึ่งโดน buff มาทั้งหมดเจ็ดตัวก็น่าจะได้ทำไกด์ทั้งเจ็ดตัวเลยบอกได้เลยว่าอืมกูตายแน่นอนนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมเสียงแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับผมนะแล้วก็เป็นหวัดด้วยเพราะว่าอากาศเปลี่ยนเนาะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะครับผมนะเราไปดู Full Guide Durin กันดีกว่าแต่นิดนึงครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอให้ได้ Durin ในสิบ roll ครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม Genshin Impact บนเว็บไซต์มีสิทธิ์ลุ้นรับแพ็คฟรี หนึ่งแถมหนึ่ง และที่สำคัญยังได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด มาพร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกวันนี้ได้เลยที่ Richman Shop เท่านั้นนะโอเคก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครอย่าง Durin กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวละครอย่าง Durin เนี่ยคือตัวละครธาตุไฟตำแหน่ง Sub ดี พี เอส นะครับเป็นตำแหน่ง damage นอกสนามนั่นเองโดยตัวของเขาเนี่ยจะเติบโตเป็นค่าความแรง cri นะครับผมนะแล้วก็มี base เอ ที เค ที่ค่อนข้างสูงอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วยเลย ส่วนพรสวรรค์นะครับผมการโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องอัพนะครับจุดที่ต้องให้ความสนใจเนี่ยคือในส่วนของสกิลธาตุแล้วก็ท่าไม้ตายกันมากกว่านะครับสกิลธาตุจะมีด้วยกันทั้งหมดสองโหมดครับเวลาที่เรากดปุ๊บเราจะต้องทำการกดอีกรอบนึงถ้าเกิดว่าเรากดสกิลธาตุสองรอบเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือเราจะได้ Durin ร่างแสงมาหรือร่างขาวนั่นเองมันทำอะไรได้เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณกดสกิลธาตุสองรอบมันจะกลายเป็นร่างขาวนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกดสกิลธาตุหนึ่งรอบแล้วตามด้วยการโจมตีปกติก็คือกดปุ๊บตีปั๊บเนี่ยคุณจะกลายเป็น Durin ร่างดำนะครับผม หรือว่าร่างมืดนั่นเองแล้วมันทำอะไรได้จริงๆแล้วสกิลธาตุไม่มีอะไรมากนะครับมันแค่ทำให้คุณเปลี่ยนโหมดเฉยๆแต่ว่าจุดที่ต้องพูดถึงเนี่ยคือการที่โหมดเหล่านี้มันจะไปทำให้ท่าไม้ตายมันเปลี่ยนไปตามโหมดนั่นเองอย่างตอนที่คุณอยู่โหมดแสงก็คือคุณกดสกิลธาตุสองครั้งถูกไหมครับตัวของ Durin เนี่ยเวลาที่เขากดท่าไม้ตายจะทำ damage เอ โอ อี เรื่อยๆนะครับ damage แบบหมู่อ่าใส่มอนเป็นระยะระยะนี่คือกรณีที่คุณเป็นร่างขาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นร่างดำตัวของ Durin จะทำการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวแทนและแรงกว่าร่างขาวนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันเป้าหมายเดี่ยวไงและแน่นอนว่า damage ส่วนใหญ่จะมาจากท่าไม้ตายนั่นเองนะครับสกิลธาตุแค่ทำหน้าที่เปลี่ยนโหมดให้กับคุณแล้วก็ฟื้นพลังงานให้กับคุณสามสิบสามหน่วยนะพรสวรรค์เลเวลสิบนะเอ่อแล้วก็ได้อนุธาตุสี่เม็ดด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในทีมของคุณมีตัวไฟสักหน่อยเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำค่าฟื้นฟูมันก็ฟื้นทันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวไฟในทีมเลยเนี่ยก็จะฟื้นไม่ทันนั่นเองนะครับอาจจะต้องเอ่อเพิ่มฟื้นฟูเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบประมาณนี้โดย cooldown ถ้าไม่ตายจะอยู่ที่สิบแปดวินาทีนะครับแต่ว่า ความสามารถในการแปะไฟหรือทำ damage จะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที ดังนั้นมันวน skill เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ cost พลังงาน ulti แค่ เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ passive นะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆว่าคุณใช้ร่างไหนระหว่างร่างขาวกับร่างดำครับ มาดูกันที่ passive แรกครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็น Durin ร่างขาว เวลาที่คุณทำปฏิกิริยาไม่ว่าจะเป็นเผาไหม้ overload กระจายไฟ ตกผลึกไฟ หรือแม้แต่คุณแค่ทำ damage ไฟหรือ damage ไม้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความต้านทานไฟและธาตุที่เกี่ยวข้องจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณทำกระจายไฟก็จะลดต้านทานลม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้านทานไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำ burning ก็จะลดต้านทานไม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดต้านทานไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คุณทำกับปฏิกิริยาอะไรก็จะลดต้านทานธาตุนั้น แต่ว่ามันไม่ลดต้านทานให้กับระเหยและละลายนั่นเอง ทำไม เหตุผลคือถ้าเกิดคุณจะเล่นระเหยหรือละลาย คุณต้องไปเล่นร่างดำแทนครับ อ่า ในร่างดำเนี่ยความสามารถคือมันจะทำให้ damage ของระเหยและละลายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือกรณีที่คุณไม่ได้ใส่สันพ้องแม่มดด้วยซ้ำนะ คือถ้าเกิดว่าคุณเอาแค่ Durin ไปตัวเดียวที่เป็นตระกูลแก๊งแม่มดอะซึ่งแก๊งแม่มดมีใครบ้างเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าคุณเอาแค่ Durin ไปตัวเดียวเนี่ย มันก็จะลดต้านทานแค่ ยี่สิบ ใช่ไหม แล้วก็ buff ความเสียหายระเหยละลายแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่คู่กับแม่มดไปนะครับ เอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้นะครับผมจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้แปลว่าจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เก้าสิบห้า นะ แต่ที่หมายถึงคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่ง หรือก็คือจากที่มันลดต้านทาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะกลายเป็นลดต้านทาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และจากที่เพิ่มความเสียหายระเหย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายละลาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันจะกลายเป็นระเหยและละลาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ใส่ตัวละครแก๊งแม่มดเข้าไปอยู่ในทีมจะดีมากครับ และ passive อันสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือหลังจากที่คุณใช้ท่าไม้ตายของ Durin นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดแสงหรือโหมดมืดนะครับผม คุณจะได้รับตัวของ Primordial Fusion ไป สิบ stack ครับ มันคืออะไร โอเค Primordial Fusion แต่ละ stack จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อที่ท่าไม้ตายของ Durin ทำ damage ครับ โดย Primordial Fusion เนี่ยมันคือ buff ที่จะเพิ่ม damage ดิบของเรานะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอ ที เค หนึ่งร้อย หน่วยของเรา โดยจะสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าง่ายๆ ขอแค่คุณมีพลังโจมตี สองพันห้าร้อย หน่วยนะครับผม Durin ก็จะแรงขึ้นไปเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำ เอ ที เค Durin ไว้เยอะๆนะครับผม แต่ว่าสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถ้าเกินนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ไม่เชิงว่าไม่ค่อยดีแต่ใช้คำว่าไม่คุ้มนะครับ เอาไปลงในส่วนอื่นอาจจะคุ้มกว่า ส่วน passive อันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็แค่สำรวจเมืองมอนเอ่อเร็วขึ้นเฉยๆ โอเค ทีนี้พอเรารู้ความสามารถไปแล้วเราอัพสกิลไหนบ้างนะครับ สกิลที่ควรอัพเนี่ยจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายเป็นหลักนะ อันนี้ผมแนะนำว่าลงมงได้เลยนะครับผมนะก็คือทำเลเวลสิบได้เลย ส่วนสกิลธาตุเนี่ยคุณจะลงมงไหมอันนี้แล้วแต่คุณนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไว้ที่เวลเก้าเนี่ยก็จะฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเองได้แค่ สามสิบ หน่วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอัพเป็นเวลสิบก็จะได้ สามสิบสาม หน่วยแต่ผมเชียร์ให้อัพไว้สักเวลเก้าก็พอนะครับไม่ต้องลงมงก็ได้ สามสิบ หน่วยก็เยอะแล้วนะครับผมเวลาคุณกดแล้วคุณได้แบบ พลังงานมาสามสิบ หน่วยเนี่ยก็คือเหมือน ulti ของคุณเนี่ยมันมีมูลค่าแค่ สี่สิบ หน่วยเลยนะครับผมจาก เจ็ดสิบเออคุณคุณกดปุ๊บคุณได้แล้วอะเออสามสิบ หน่วยนะส่วนโจมตีปกติอันนี้เวลหนึ่งครับมันไม่ได้ใช้นะครับผมไม่มี damage เลยเพราะงั้นอัพ ulti นำนะลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของสกิลธาตุนะครับส่วนวิธีการเล่นก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับแต่จะสรุปให้ฟังคร่าวๆว่าตอนแรกให้คุณกดสกิลธาตุก่อนเพื่อเลือกโหมดนะครับถ้าเกิดคุณกดสกิลธาตุสองทีคุณจะกลายเป็นร่างแสงถ้าเกิดว่าคุณกดสกิลธาตุหนึ่งทีแล้วตามด้วยตีปกติคุณจะกลายเป็นร่างมืดนะครับโดยที่เมื่อคุณกด ulti หลังจากที่คุณเป็นร่างแสงเนี่ย ulti ของคุณจะทำ damage เอ โอ อี นะครับก็คือ damage เป็นวงกว้างเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในร่างมืดแล้วคุณกด ulti เนี่ยคุณก็จะทำ damage เป็นเป้าหมายเดี่ยวและทำให้ปฏิกิริยาระเหยและละลายแรงนั่นเองนะครับอ๋อแต่ว่าร่างขาวเนี่ยจะช่วยในการลดต้านทานธาตุได้นะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปเล่นในทีมแบบไหนนั่นเองซึ่งไม่ต้องห่วงครับผมในคลิปนี้มีทั้งทีมของ Durin แสงแล้วก็ Durin มืดด้วยต่อมาเราจะมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างดีกว่านะครับผมนะว่ามีอาวุธไหนเนี่ยดีกันบ้างแน่นอนว่าอาวุธที่ใส่ได้และดีที่สุดก็คือในส่วนของอาวุธประจำตัวนะครับจะทำ damage ได้แรงที่สุดรองลงมาจะเป็นในส่วนของอ่า Primordial Jade Cutter หรือว่าดาบเจดที่หลายๆคนเรียกกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณมีดาบเจดได้ดีคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดอาวุธประจำตัวก็ได้นะครับเพราะว่า damage ต่างกันนิดเดียวจริงๆครับส่วนในบรรดาอาวุธสี่ดาวล่ะอ่าอาวุธสี่ดาวที่ดีที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Moon Weaver ขัดห้า ถ้าเราไม่ได้มองว่าเออ Wolf Fang ขัดห้าอันนั้นเป็นอาวุธสี่ดาวนะแต่ว่า Wolf Fang ขัดห้ามันค่อนข้างจะแพงนะครับผมนะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีแค่ Wolf Fang ขัดหนึ่งอยู่เนี่ยก็คุณจะทำขัดห้าไหมก็แล้วแต่คุณละกันแต่ว่าผมว่าถ้าคุณตั้งใจจะเปิด Wolf Fang ขัดห้าจริงๆคุณสามารถใช้เงินในปริมาณเดียวกันไปเปิดตัวของเอ่อตู้อาวุธ Durin แล้วได้ประจำตัวได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่น Overload นะคุณสามารถใช้ตัวของอาวุธอย่าง Lion Roar ได้นะครับซึ่ง Lion Roar เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันจะทำ damage แรงขึ้นเมื่อศัตรูติดธาตุไฟหรือไฟฟ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเล่น Overload Lion Roar จะแรงมากๆนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องมีไอ้ Moon Weaver ขัดห้านั้นด้วยซ้ำทีนี้หลายๆคนคงจะถามมาแล้วว่าอาวุธกับกลุ่มดาวเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะดังนั้นเรามาดูความสามารถของอาวุธกันสักหน่อยดีกว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แรงกว่าดาบอื่นๆมากนักแต่ความสามารถของมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับความสามารถของดาบประจำตัว Durin นะครับผม stat หลักเนี่ยจะเป็นในส่วนของอัตราคีนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ perk อาวุธหรือว่าเออความสามารถของอาวุธเนาะนั่นก็คือเมื่อคุณแค่ถือนะครับคุณจะได้ความแรงคีของท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณใช้ท่าไม้ตายโดนศัตรูนะครับคุณจะได้รับตัวของอ่าเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Blade of Daylight Hours นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวละครที่ยืนสนามนะครับ สิบหก หกเปอร์เซ็นต์แปลว่า main ดี พี เอส ที่ใช้ เอ ที เค เนี่ยถ้าเกิดเอาไปเล่นกับ Durin ก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับผมนอกจากนี้ครับถ้าเกิดว่าเอ่อในทีมของคุณเนี่ยมีสั่นพ้องแม่มดนะครับผมเอฟเฟกตัวของ Daylight House เมื่อกี้เนี่ยครับมันจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าจาก เอ ที เค สิบหกเปอร์เซ็นต์มันจะกลายเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเพราะงั้นตัวของ Durin สามารถ buff เอ ที เค ได้สูงสุดตั้ง ยี่สิบแปด เลยนะไม่แย่นะครับผมในส่วนของอาวุธประจำตัวนะแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีอาวุธ ห้า ดาวดีๆอยู่แล้วเนี่ยกลุ่มดาวของ Durin จะได้เปรียบกว่าครับเนื่องจากแต่ละกลุ่มดาวของ Durin เนี่ยเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆตามรูปที่คุณเห็นเลยแต่ถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาวุธประจำตัวจะคุ้มกว่าเนื่องจากว่าคุณสามารถเอาไป buff เพื่อนได้นะครับแน่นอนว่า Durin เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับการเปิด ซี หนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณมีอาวุธห้าดาวดีๆนะอันนี้พูดถึงกรณีมีอาวุธห้าดาวดีๆนะครับอ่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปเปิด ซี หนึ่ง แล้วคุณแค่เปิดประจำตัวเนี่ย damage Durin ไม่ได้แรงขึ้นนะครับแต่การ buff เอ ที เค ที่ได้มาจากดาบ Durin เนี่ยจะทำให้เพื่อนในทีมของเราแรงขึ้นนั่นเองซึ่ง Durin มันไม่ได้เป็นตัวละคร main ดี พี เอส นะครับคือมันไม่ได้เอามายืนสนามเองดังนั้นเนี่ยการที่ Durin มีดาบประจำตัวจะทำให้ตัวยืนสนามที่เป็นตัว damage จริงๆเนี่ยแรงขึ้นเพราะงั้นถ้าถามผมว่าอันไหนคุ้มกว่ากันส่วนตัวผมเชียร์เป็นอาวุธประจำตัวครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ damage Durin ของตัวเองเฉยๆเนี่ยแรงโดยที่ไม่ได้สนว่าทีมของคุณจะแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้จะต้องไปเปิดกลุ่มดาวแทนนะครับผม และย้ำว่านี่คือกรณีที่คุณมีอาวุธห้าดาวดีๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอาวุธห้าดาวดีๆเลยประจำตัวจะคุ้มกว่ากลุ่มดาวครับโอเคต่อมาเรามาดูในส่วนของ Artifact กันบ้างดีกว่านะครับผมนะซึ่ง Artifact ที่ดีต่อ Durin จะมีอยู่หลายเซตเหมือนกันนะครับผม เซตแรกที่ Durin สามารถใส่ได้คือในส่วนของ Gilded Dream นะครับเซตนี้จะดีมากๆเมื่อคุณเล่นในส่วนของระเหยหรือละลายนะครับ Gilded Dream จะค่อนข้างแรงเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Gilded Dream สามารถใช้เซตไหนได้บ้างที่เป็นกลางระดับหนึ่งจะเป็นในส่วนของ Emblem นั่นเองนะครับเหตุผลคืออ่าแม้ว่า Emblem เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับพูดตามตรงคือจริงๆเนี่ยทุก Artifact ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย damage ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องฟาร์มจริงจังก็ได้คุณฟาร์มแบบใส่ๆไปก่อนแล้วรอ artifact ตัวเต็มที่เป็น artifact ประจำตัวเนี่ยมาตอน หกจุดสาม ก็ได้นะครับดังนั้นใน หกจุดสอง ตรงนี้คุณใส่เซตไหนไปก่อนคุณก็ใส่ไปนั่นแหละมันไม่ได้ต่างกันนะครับผมอ่ะแต่ Emblem เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการฟื้นพลังงานเลยนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำให้ ulti ของตัวเองแรงขึ้นนั่นเองและถ้าเกิดไม่อยากจะใส่ Emblem นะเราใส่อะไรได้อีกนะครับคือในส่วนของ Noblesse นั่นเอง Noblesse เนี่ย คำเตือนคือถ้าเกิดว่าในทีมมีคนใส่อยู่แล้วผมไม่แนะนำให้ใส่ Noblesse นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในทีมไม่มีใครถือ Artifact Noblesse เลย Durin ต้องเป็นคนใส่นะครับเหตุผลคืออ่ะ Durin มันได้อะไรจากประโยชน์จากเอ่อ flag เซตนี้บ้างใช่ไหมสองชิ้นเนี่ยเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายและแน่นอนว่า Durin แรงจากท่าไม้ตายนะครับส่วนสี่ชิ้นคือหลังจากที่คุณกดท่าไม้ตายปุ๊บมันจะ buff เอ ที เค ทั้งทีมนะครับก็คือทั้งทีมคุณจะได้พลังโจมตีไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีแน่นอนว่ารวมถึง Durin ด้วยนะครับดังนั้นเซตนี้ก็จะแรงมากๆเหมือนกันไม่ต้องห่วงเลยว่า Durin จะเบาหรือเปล่านะใส่ Noblesse จริงๆมันแรงมากนะครับผมและถ้าเกิดว่าคุณเล่นระเหยละลายแบบเต็มที่เนี่ย สี่ไฟจะดีที่สุดนะครับในตอนนี้ถ้าคุณเล่นแค่ระเหยละลายนะแต่ถ้าเกิดคุณเล่น overload คุณเล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเทียบกันระเหยละลายระหว่างคริมสันนะครับระหว่างเซตเซตแดงนี้กับในส่วนของ Gilded Dream Crimson จะชนะนะครับแต่ดันมันไม่คุ้มฟาร์มนะเออ dungeon มันค่อนข้างกระจอกนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ชั่งใจเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะฟาร์มคริมสันหรือว่าจะฟาร์มเอ่อดัน Gilded Dream นะใส่ที่ผมไม่ทำกราฟ damage ขึ้นมาเนี่ยก็คือเอ่อมันยังไม่มี artifact ประจำตัวมานะครับดังนั้นผมทำไปก็เท่านั้น damage มันต่างกันแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพูดอย่างนี้เลยต่อให้คุณใส่ยำนะคุณใส่แบบสอง Noblesse สองไฟอะ damage แม่งก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับผมต่างกันนิดเดียวจริงๆไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องซีเรียสคุณใส่อะไรใส่ไปเถอะเพราะมันยังไม่มี flag ประจำตัวมานั่นเองนะครับผมย้ำรอบที่ หนึ่งพัน ล้านนะอันนี้ส่วนการจัดทีมนะครับผมผมจะแบ่งออกเป็นในส่วนของเอ่อการจัดทีมของ Durin แสงแล้วก็ Durin มืดแล้วกันนะครับ ในส่วนของทีม Durin แสงเนี่ยทีมที่แรงที่สุดจะเป็นในส่วนของทีมวาเรซ่านะครับในปัจจุบันซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นแค่ damage ของปัจจุบันนะครับดังนั้นถ้าเกิดในอนาคต Durin มี artifact ประจำตัวมาเมื่อไหร่ damage ที่คุณเห็นอาจจะเพิ่มขึ้นไปแบบหลักหมื่นเลยก็ได้หรืออาจจะแค่หลักพันนะครับต้องรอดูกันแต่ถ้าเอาแบบแรงในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทีมวาเรซ่านั่นเองนะครับผมส่วน stat ที่แนะนำให้ปั้นนะครับก็จะเป็น เอ ที เค สองพัน ขึ้นไปเป็นไปได้ทำ สองพันห้าร้อย หน่วยนะครับเพื่อให้ buff ของ Durin มันเต็มแต่ว่าในหลายๆทีมเนี่ยมันมีตัวละคร buff เอ ที เค เยอะแล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยเขียนแค่ สองพัน หน่วยขึ้นไปอย่างเช่นทีมที่เป็นทีม overload ของอเล็กชิโนอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีสัตว์พ้องไฟเพิ่ม เอ ที เค ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพิ่ม เอ ที เค ได้กับเราเนี่ยเยอะแล้วใช่ไหมและยังมีในส่วนของ เอ ที เค ที่แจกจากเชฟรูทอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จากฟิชอีกที่เป็นฟิชล่างแม่มดนะครับจะแจก เอ ที เค ให้กับคุณอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย เอ ที เค ในทีมนั้นล้นพอสมควรนะครับผมอ่าก็ต้องดูด้วยว่าคุณเอาไปเล่นทีมไหนนะถ้าเกิดทีมที่มันไม่มีแจก เอ ที เค ก็คุณต้องปั้น เอ ที เค เยอะๆหน่อยนะครับส่วนอัตราคีความแรงคีผมแนะนำไว้ที่ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเหตุผลคือทำไมเราถึงให้อัตราคีมันเยอะเพราะว่า ulti Durin เนี่ยมันเอ่อผมใช้คำว่ามันควรจะติดคีทุกฮิตด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า damage ที่มาจาก Durin เนี่ยมันมีเรื่องของอ่าถ้าเป็นทีมละลายระเหยอย่างเงี้ยก็บวก damage ระเหยละลาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมยิ่งคลิคุณก็จะยิ่งเห็น damage ที่มันฉีกออกไปนะครับผมดังนั้นจุดที่ผมแนะนำก็เลยจะเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับส่วนค่าฟื้นฟูพลังงานจะขึ้นอยู่กับทีมนะถ้าเกิดว่าคุณเห็นทีมอเล็กชิโนคุณมีตัวไฟสามตัวแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำค่าฟื้นฟูก็ได้นะครับเพราะว่าเชฟรูทกับอเล็กชิโนก็แจกอนุธาตุเยอะมากๆแล้วยังไง Durin ก็เต็มนั่นเองแล้ว Durin เวลากด skill ธาตุก็แจกอนุธาตุให้ตัวเองอีกสามสิบสามหน่วยนะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงส่วนชำนาญธาตุเรามีติดไว้เฉยๆก็ได้นะครับสักร้อยถึงสองร้อยหน่วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปเล่นแค่ overload แบบจริงจังเลยเนี่ยค่าชำนาญธาตุไม่ต้องใช้นะครับผมส่วนทีมของ Durin ดำจะแพงสักหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ damage ที่คุณเห็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับเหตุผลคือ Durin ดำเนี่ยมันเป้าหมายเดี่ยวด้วยแหละแล้วก็ เรายังหาตัวละครที่เอามาเล่นกับทีม Durin ดำได้ไม่เยอะนะครับ รวมถึงยังไม่มีแฟกประจำตัว ดี พี เอส ที่คุณเห็นก็เลยจะดูไม่เยอะนะครับ แต่จริงๆเยอะมากเลยนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เค นี่คือคุณจบ Abyss โคตรสบายนะครับ ชิลมากๆ แต่ว่าอย่างที่คุณเห็นทีมมันค่อนข้างแพงนะครับผม ส่วน stat ที่แนะนำแล้วก็อะไรพวกนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิป Full Guide Durin นะครับผมนะ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดอะไรยังไง ผมก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้กันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนจะแย้งอะไรยังไงเนี่ย สามารถลงมาพิมพ์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์นั้นมีประโยชน์ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไป แล้วก็สำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน สิบ โปรนะครับผม สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม